สวัสดีครับ ผมเจกรัตนตั้งตระกูลครับ วันนี้มีเทคนิคในการบริหารสมองสองซีกแบบง่ายๆมาฝากทุกคน ข้อแรกคิดแล้วทำทันที อย่าปล่อยให้ไอเดียดีๆ ความคิดดีๆ ลอยไปลอยมาอยู่ในอากาศนะครับ พอเราคิดอะไรได้แล้ว เขียนแล้วก็ลงมือทำซึ่งจะทำให้สมองทำงานแบบครบวงจร และจะทำให้เราจำได้แม่นมากขึ้น ข้อที่ 2 ลองไปในสถานที่แปลกๆ ใหม่ๆ ดูบ้าง ง่ายที่สุดเลยนะครับ ปกติเราใช้เส้นทางเดิมในการเดินทางกลับจากบ้านนะฮะไปที่ทำงาน หรือจากที่ทำงานกลับไปบ้านใช้เส้นทางนี้ไปไปมามาทุกวันลองเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆดู อาจจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น สมองจะพยายามหาหนทางในการกลับบ้าน หรือว่าไปที่ทำงาน ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับเหมือนกับเป็นการทำให้สมองของเราเนี่ยทำงานมากขึ้น และจะทำให้เราเจอโอกาสใหม่ๆ ข้างทางอีกด้วย ข้อสุดท้ายก็คือ ถ้าหากว่าเราต้องการให้สมองของเราทำงานเต็มที่ ลองใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดดูบ้าง อย่างเช่น ถ้าหากปกติเราใช้มือขวาในการเขียนหนังสือหรือวาดรูป ลองมาใช้มือซ้ายดูบ้าง ตรงนี้แหละครับ จะทำให้สมองของเราได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพทั้งสองซีกดูแลกายแล้วดูแลใจแล้ว อย่าลืมดูแลสมองของเราบ้างครับ สวัสดีครับ